สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาเปิดกล่องเจ้ารถ Lamborghini นั่นเองดูการเล่นของมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาลุ้นด้านในกันโอ้มันมีสีเหลืองแล้วก็สีส้ม จะได้สีอะไรโอ้เราได้สีส้มครับ ว้าว ดูสิ เฮ้ย เฟี้ยวอ่ะ มีอะไรอ่ะ อันนี้คือ ยกล้อเหรอ เปิดประตูได้ด้วย นี
มันเปิด่เองนะประตู รอแป๊บต้องรอแป๊บนึง
มันไม่เปิดอ่ะ นี่นะ นี่เจ้าคิงคอง
เปิดอ่ะ
ตัวนี้ก็เป็นเจ้าสุนัข ไดโนเสาร์ โอ้ แรบบิท โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย